นายเทพไทเห็นแย้งอนุทินชงเพิ่มเงินอสม. 1,500 บาททุกเดือนไม่ใช่เดือนละ500 บาทสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะคะช่วงนี้ข่าวอสม.กำลังมาแรงนะคะก็มีข่าวของอสม.ก็เร่งด่วนนะคะก็มาให้ท่านผู้ฟังผู้ชมได้รับฟังรับชมกันนะคะนายเทพไทแสนพงศ์นะคะสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีนายอนุทินชาญวีรกุลรมว.สาธารณสุขมีนโยบายบริหารงบประมาณ 4.5 หมื่นล้านบาทสร้างความเข้มแข็งให้ระบบสาธารณสุขของประเทศ ด้วย 1. เพิ่มค่าตอบแทนให้แก่อสม.คนละ500 บาทต่อเดือนตั้งแต่เดือนมีนาคม 2563 จนถึงกันยายน 2564 2. เพิ่มศักยภาพขีดความสามารถของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลด้วยการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือและเวชภัณฑ์วงเงิน 200,000 บาทว่าต้องขอขอบคุณรมว.สาธารณสุขที่เห็นความสำคัญของบุคลากรด้านสาธารณสุขในชนบทที่ถูกทอดทิ้งและเสียโอกาสในด้านการพัฒนามาพอสมควรแต่ในสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ครั้งนี้มีผลงานที่เป็นประจักษ์เห็นชัดว่าบุคลากรด้านสาธารณสุขในชนบทคือด้านหน้าในการต่อสู้กับการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ทุกฝ่ายชื่นชมและเห็นความสำคัญจึงยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือและสนับสนุนด้านงบที่ขาดแคลนหลายๆด้านในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาพรก.กู้เงินที่ผ่านมาตนจึงได้อธิบายเรียกร้องปรับค่าตอบแทนให้กับอสม.ต่อรัฐบาลเพื่อขอ ปรับค่าตอบแทนให้แก่อสม.เดือนละ 1,500 บาทแต่การที่รมว.สาธารณสุขมีนโยบายเพิ่มค่าตอบแทนให้แก่อสม.คนละ500 บาทเป็นเวลา 19 เดือนนั้นอาจจะไม่ตรงเป้าหมายหรือ วัตถุประสงค์ที่แท้จริงแต่ก็ถือว่าเป็นการเยียวยาช่วยเหลือในเบื้องต้นไปก่อนเพราะวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของตนนั้นมีความต้องการให้รัฐบาลปรับค่าตอบแทนให้แก่อสม.ทุกคนเป็นรายเดือนเดือนละ 1,500 บาทในทุกเดือนตลอดไปและหวังว่ากระทรวงสาธารณสุขคงจัดเป็นแผนงานงบประมาณค่าตอบแทนเดือนละ 1,500 บาทแก่อสม.ทั่วประเทศ ส่วนเรื่องการเพิ่มศักยภาพของรพสต.ในวงเงินงบประมาณแห่งละ 200,000 บาทเพื่อซื้ออุปกรณ์และครุภัณฑ์ทางการแพทย์ที่ขาดแคลนนั้นก็เห็นว่าเป็นวงเงินงบประมาณที่เหมาะสม แต่อยากให้กระทรวงสาธารณสุขจัดงบประมาณอีกส่วนหนึ่งเพื่อจัดซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ให้แก่อสม.เพื่อใช้ในการปฏิบัติงานและดูแลสุขภาพของสมาชิกตามครัวเรือนต่างๆเช่นเครื่องแบบ ตรวจการเครื่องวัดความดันโลหิตเครื่องตรวจน้ำตาลในเลือดเครื่องชั่งน้ำหนักปรอทวัดไข้และกระเป๋าสำหรับใส่อุปกรณ์ต่างๆ จึงอยากให้กระทรวงสาธารณสุขเร่งรัดการดำเนินการเรื่องนี้โดยเร็วที่สุดนายเทพไทกล่าวก็ขอขอบคุณนะคะท่านผู้ฟังผู้ชมที่รับฟังรับชมข่าวสารจนจบเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ฝากช่องน้อยๆไว้ในอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ